สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมานะครับรีวิวเจ้าตัวละครใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับพร้อมกับเจ้าทาคาโมรัสหรือว่าเจ้าเต่ายักษ์ที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการรีวิวกันไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันบ้างนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดอย่างไรและวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีวิธีการอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยนะครับให้เพื่อนสามารถที่จะเลือกรับชมได้เลยนั่นเองนะครับยังไงก็รบกวนนะครับฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับของเจ้า Creature ตัวใหม่นะที่ทางผู้พัฒนาหรือว่าทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับให้เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวละครตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับที่เรากำลังจะมารีวิวกันเนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้าทาคาโมรัสหรือว่าเจ้าเต่ายักษ์ที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการรีวิวกันไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับถ้าผมออกเสียงผิดหรือว่าอ่านเสียงผิดไปเนี่ยนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะโดยเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครใหม่นะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาให้เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยวิธีการในการได้รับเจ้า Arkmetta ได้เนี่ยนะครับเราสามารถซื้อเจ้า Arkmetta ได้นะครับจากร้านค้า Robux Shop นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยวิธีการนะครับในการเข้าร้านค้า Robux Shop เนี่ยเรานะครับสามารถกดเข้าไปที่ Premium Shop ทางด้านล่างตัวนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นรูป Robux ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้กดมาที่ Creature ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเจอกับเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับซึ่งราคาของเจ้า Arkmetta เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 500 Robux นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับทำการจ่าย 500 Robux ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับสปีชีส์ของเจ้า Arkmetta หรือว่าเจ้า Arkmetta นะครับแบบถาวรมาเลยนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ Robux ในราคาแพงๆเนี่ยเพื่อนๆนะครับสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Arkmetta ได้นะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับมีเจ้า Arkmetta เนี่ยพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากที่จะครอบครองเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Arkmetta ได้เลยนั่นเองนะครับก็ สามารถนะครับส่งภาพเข้ามาในแชทนะครับหรือว่าจะส่งภาพที่แคปจากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็สามารถส่งไปได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินเนี่ยนะครับคอยบริการเพื่อนๆเนี่ยนะครับตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับยังไงหากสนใจเนี่ยนะครับสามารถส่งภาพเข้าไปในแชทได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีนะครับในการได้รับเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวที่เราเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องเติมเงินเพื่อซื้อเท่านั้นนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Arkmetta กันบ้างนะครับโดยเจ้า Arkmetta นี้เนี่ยนะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 6,500 นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 225 นั่นเองนะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 60 นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 50 นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 5,250 ปอนด์นั่นเองนะหรือถ้าเทียบเป็นกิโลกรัมเนี่ยนะครับก็จะประมาณ 2,400 กิโลกรัมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 37 นะครับในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 63 นั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะเป็น creature ประเภท land แล้วก็เป็นสาย carnivore หรือว่าสายกินเนื้อนั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมานะครับของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะบอกประมาณว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเป็นแมลงนะครับที่มีพิษร้ายแรงนะครับโดยเจ้า Arkmetta นี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่มักจะอาศัยอยู่นะครับในสภาพแวดล้อมที่มืดมนนะครับหรือว่ามีความมืดปกคลุมนั่นเองนะโดยพวกมันเนี่ยมักจะสร้างกับดักพิษนะครับเอาไว้บริเวณพื้นดินเพื่อดักจับสิ่งมีชีวิตนะครับที่เคราะห์ร้ายมาเหยียบกับดักของพวกมันเนี่ยนะครับแล้วก็จะจับเหยื่อเหล่านั้นเนี่ยนะครับมากินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตของพวกมันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Arkmetta เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบริเวณทางด้านล่างขานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเพศเมียเนี่ยจะมีคล้ายๆกับขนนะครับงอกออกมาตรงบริเวณต้นขาทั้ง 6 ข้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีความแตกต่างกันบริเวณที่ขาเท่านั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานำเจ้า Arkmetta เนี่ยเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะว่าภายในเกมของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับมี gameplay เป็นยังไงนะครับรวมถึงขนาดตัวของเจ้า Arkmetta เนี่ยจะมีขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่แค่ไหนนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมนะครับเพื่อนๆกับเจ้า Arkmetta ในร่างวัยเด็กหรือว่าร่าง baby เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับดูเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเต่ามากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าถ้าหากเพื่อนๆยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะมีหลายๆคนนะที่น่าจะคิดว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยเป็นเต่าอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับมันจัดได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในประเภทแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะมีกระดองนะครับงอกออกมาบริเวณด้านหลังนั่นเองนะครับโดยในส่วนกระดองเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นกระดองนะครับที่มีลักษณะเนี่ยคล้ายคลึงกับเห็ดนั่นเองนะครับแต่ว่าเราอาจจะยังสังเกตไม่ได้นะครับจากในร่างวัยเด็กของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับเนื่องจากในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับมันเป็น creature นะครับเพื่อนๆที่จะดูเ clean นะครับดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะครับและยิ่งในส่วนกระดองเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับกระดองเต่ามากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Arkmetta ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็กนะครับสำหรับในร่างวัยเด็กนะเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับได้เปรียบนะครับในด้านการใช้ชีวิตหรือว่าการเอาตัวรอดในร่างวัยเด็กมากๆเลยนั่นเองนะครับต่างจากเจ้าทาคาโมรัสนะที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้าทาคาโมรัสเนี่ยนะครับอาศัยหรือว่าเอาชีวิตรอดนะครับจากนักล่านะครับในวัยเด็กได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Arkmetta นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีข้อดีก็คือในร่างวัยเด็กของมันเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับอยู่ในระดับค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้มันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดนะครับจากนักล่าได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับก็คือสามารถที่จะซ่อนตัวได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับบวกกับความสามารถต่างๆนะที่ทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาตัวรอดนะครับรวมไปถึงค่อนข้างที่จะปกป้องตัวมันเองเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะไม่มีนักล่าตัวไหนเนี่ยนะครับอยากจะมาล่าหรือว่าเข้าใกล้เจ้า Arkmetta สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี้ก็จะเป็นข้อดีของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับก็จะทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาตัวรอดนะครับเพื่อเจริญเติบโตในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะฮะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Arkmetta ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็จัดได้ว่าเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนื่องจากเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับมีน้ำหนักตัวที่ไม่ได้เยอะมากนะครับบวกมีขาทั้ง6ข้างนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนั่นเองนะครับและอีกทั้งเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยจะเป็น creature ประเภท carnivore ก็จริงนะครับแต่ด้วยความสามารถของมันเนี่ยนะครับทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยสามารถที่จะทานซากสัตว์นะครับหรือว่าซากเนื้อที่เน่าเสียแล้วได้แบบไม่มีปัญหาด้านสุขภาพเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องลงมือล่าเหยื่อเองนั่นเองนะครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับ gameplay ในวัยเด็กของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเราควรที่จะกินซากเนื้อนะครับหรือว่ากินซากสัตว์ที่มีอยู่บนพื้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเอาก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกล่าเหยื่อเองให้เสี่ยงชีวิตหรือว่าเสียเลือดเสียเนื้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปทำการล่าเหยื่อเนี่ยเราอาจจะโดนเหยื่อตัวนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆหันมาโจมตีใส่เราเนี่ยยิ่งเจอคนเล่นเก่งๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะพลาดท่าเองก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยถ้าหากให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กของเจ้า Arkmetta เนี่ยเราควรที่จะกินซากสัตว์นะครับเพื่อนๆเพื่อรอในวันที่เราเนี่ยนะครับเจริญเติบโตไปถึงร่างโตเต็มวัยแล้วค่อยออกล่าเองก็น่าจะโอเคกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Arkmetta นะในร่างโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่า ว่าในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเท่แค่ไหนนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Arkmetta เนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Arkmetta นะครับในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีขนาดตัวเนี่ยนะครับที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 เท่าเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนกระดองเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีคล้ายๆกับเป็นเชื้อรานะครับแล้วก็มีลวดลายต่างๆนะครับทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยดูสวยงามมากขึ้นแบบไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Arkmetta ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ยังคล้ายคลึงกับร่างวัยเด็กอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีแค่ในส่วนของขนนะครับที่งอกออกมาบริเวณขานะครับแล้วก็ในส่วนกระดองที่ผมเนี่ยนะครับได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยนะครับก็แทบจะเหมือนกับร่างในวัยเด็กเนี่ยนะครับเกือบจะ 100% เลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Arkmetta ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับถึงแม้ขนาดตัวเนี่ยจะใหญ่โตขึ้นนะครับแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ drop ลงเลยนั่นเองนะครับก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วอยู่นั่นเองนะครับซึ่งนะครับในร่างโตเต็มวัยเนี่ยยิ่งดูเหมือนเต่าเข้าไปใหญ่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปเข้าใจผิดนะว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับมันเป็นเต่าหรือว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Arkmetta เนี่ยมันเป็นแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไอเดียที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ทำการสร้างเจ้า Arkmetta ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไอเดียในการสร้างเจ้า Arkmetta ขึ้นมาเนี่ยนะครับได้รับไอเดียนะครับมาจากแมงมุมนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้สร้างรูปร่างของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับให้ขึ้นมาเป็นแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแมงเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด8ขานะแต่ว่าแมลงเนี่ยจะมีแค่6ขานั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยเอา gameplay ของแมงมุมเนี่ยนะครับมาใส่ให้กับเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับรวมไปถึงอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยนะครับจะคล้ายคลึงกับแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งสับสนไปนะว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับไปเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าเป็นเต่าอะไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามประวัติความเป็นมาของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับก็จะบอกประมาณว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยมันจะวางกับดักหรือว่าวางพิษไว้บนพื้นดินใช่ไหมแล้วก็จะรอให้เหยื่อเนี่ยนะครับมาติดกับใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเล่นเกม Creature จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเห็นพิษของเจ้า Arkmetta ที่วางไว้บนพื้นเนี่ยเราก็รู้ได้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าสิ่งที่วางไว้อยู่บนพื้นเนี่ยมันเป็นพิษถ้าเราเป็นแบบ creature ตัวอื่นเนี่ยนะครับเราก็ไม่เลือกที่จะไปเหยียบใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Arkmetta จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะนำมาเล่นบน gameplay จริงๆของเจ้า Arkmetta ได้นั่นเองนะครับถ้าให้ผมแนะนำจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะนำเจ้า Arkmetta มาเล่นเนี่ยนะครับเราควรที่จะหาซากเนื้อนะครับหรือว่าซากสัตว์กินมากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าให้นำเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับไปล่าเหยื่อเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะวิ่งตามเหยื่อได้ทันนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยนะครับจะไม่ได้เชื่องช้าอะไรมากมายนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราจะล่าเหยื่อจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta เนี่ยก็ควรที่จะล่าเหยื่อตัวเล็กๆนั่นเองนะครับซึ่งถ้าจะให้ไปวิ่งตามเหยื่อเนี่ยก็น่าจะวิ่งตามไม่ทันนะครับหรือว่าถ้าให้นำเจ้า Arkmetta เนี่ยไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ตัวอื่นๆนะครับที่เป็นนักล่าเหมือนกันเนี่ยผมก็คิดว่ามันเนี่ยนะครับไม่น่าจะสู้ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าให้เป็น gameplay จริงๆของเจ้า Arkmetta เนี่ยเราควรที่จะหาซากเนื้อกินนะครับจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็จะเล่นง่ายที่สุดเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นความสามารถที่ ทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะซะมากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้ทางกายภาพมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนความสามารถอื่นๆหรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Arkmetta เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความสามารถประเภทการป้องกันตัวซะมากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta ก็อาจจะไม่ได้เก่งนะครับทางด้านการเข้าไปต่อสู้หรือว่าการเข้าไปต่อสู้แบบทางกายภาพโดยตรงสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Arkmetta กันบ้างละกันนะครับสำหรับความสามารถแบบ Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Arkmetta นะครับความสามารถที่ 1 เลยก็คือความสามารถ Hunger นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถนะครับที่เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะทำการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองเนี่ยนะครับลง 25% นั่นเองนะครับแล้วก็จะลดความรุนแรงในการโจมตีของตัวเองเนี่ยนะครับลงอีก 50% นะครับแต่ว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะทำการเพิ่มพลังนะครับในการป้องกันของตัวเองให้ถึงขีดสุดเลยนั่นเองนะครับยิ่งเราเนี่ยนะครับมีแต้มค่าความสามารถ Hunger นี้เนี่ยนะครับมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบล็อกความเสียหายนะครับจากการถูกโจมตีจากนักล่าตัวอื่นเนี่ยนะครับได้มากเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta เนี่ยมีความสามารถ Hunger อยู่ที่ 70 แต้มนั่นเองนะครับหากมีศัตรูเนี่ยนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta เนี่ยจะทำการบล็อกความเสียหายเนี่ยนะครับออกไป 70% นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นหากมีศัตรูเนี่ยนะครับที่มีพลังโจมตี 100 damage เนี่ยนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Arkmetta เนี่ยเจ้า Arkmetta เนี่ยจะโดนความเสียหายจากการโดนโจมตีเนี่ยนะครับเพียงแค่ 30 แต้มเท่านั้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าบล็อกไป 70% เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะความสามารถที่2นะครับคือความสามารถบล็อก Frostbite นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยมีภูมิต้านทานนะครับต่อสถานะ Frostbite อยู่ที่ 30% นั่นเองนะครับความสามารถที่3นะครับคือความสามารถบล็อก Bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยมีภูมิต้านทานต่อสถานะ Bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลเนี่ยอยู่ที่ 70% นั่นเองนะครับความสามารถที่4นะครับคือความสามารถ Iron Stomach นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะสามารถทานซากเนื้อหรือว่าซากสัตว์หรือว่าเนื้อเน่าหรือว่าเนื้อที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับได้แบบไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพหรือว่าไม่เสียค่า HP ใดๆเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยสามารถที่จะทานซากสัตว์ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่5นะครับคือความสามารถบล็อก Burn นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นจุดอ่อนของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับโดยเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะมีความสามารถบล็อก Burn เนี่ยอยู่ที่ลบ 20% นั่นเองนะครับโดยจะทำให้เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดไฟได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า Arkmetta เลยนั่นเองนะครับมันก็จะแพ้ไฟนั่นเองนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับคือความสามารถ defensive poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถในการป้องกันตัวของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับโดยหากมีศัตรูเนี่ยนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Arkmetta เนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับที่ทำการโจมตีใส่เจ้า Arkmetta เนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษนั่นเองนะครับโดยในร่างกายของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะเปี่ยมล้นนะครับไปด้วยพิษเลยนั่นเองนะครับดังนั้นหากมีศัตรูมาทำการ กัดเจ้า Arkmetta แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นมีโอกาสที่จะติดสถานะพิษหรือว่าสถานะ poison นะครับจากร่างกายของเจ้า Arkmetta ไปนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Arkmetta นะครับความสามารถที่ 1 เลยก็คือความสามารถ Poison Area นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับจะทำการปล่อยพิษจากร่างกายของตัวเองเนี่ยนะครับไปบริเวณรอบๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นก็จะทำให้ศัตรูบริเวณรอบๆของเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับติดสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษไปนั่นเองนะครับความสามารถที่2นะครับคือความสามารถ Drowsy Area นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Arkmetta เนี่ยจะทำการปล่อยนะครับแก๊ส Drowsy ออกไปบริเวณรอบๆตัวของตัวมันเองนั่นเองนะครับจะทำให้ศัตรูหรือว่า creature บริเวณรอบๆตัวที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับติดสถานะ Drowsy นั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูเหล่านั้นเนี่ยนะครับสามารถได้โจมตีหรือว่ากัดได้ช้าลงนั่นเองนะครับความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Sticky Trap นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นความสามารถในการปล่อยพิษตามที่ประวัติความเป็นมาของเจ้า Arkmetta ได้กล่าวไว้นั่นเองนะครับโดยหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำการกดใช้ความสามารถนี้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Arkmetta จะทำการปล่อยพิษนะครับหรือว่าวางกับดักเอาไว้บนพื้นนั่นเองนะครับโดยหากมีศัตรูเนี่ยนะครับมาทำการเหยียบนะครับพิษตัวนี้เข้าหรือว่ากับดักอันนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับจะติดสถานะ slow นะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Toxin Breath นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Arkmetta เนี่ยจะทำการปล่อยพิษนะครับหรือว่าปล่อยลมหายใจแห่ง toxin เนี่ยนะครับออกไปยังเป้าหมายที่กำหนดนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูที่โดนลมหายใจแห่งพิษอันนี้ไปเนี่ยนะครับติดสถานะ toxin แล้วก็สถานะ poison ไปนั่นเองนะครับก็จะเป็นความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Arkmetta นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature ที่จะเน้นนะครับการทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะติดพิษนะครับก็จะเป็น creature ที่เน้นการใช้พิษเนี่ยนะครับในการโจมตีเป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีความสามารถในการป้องกันตัวเองเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างจะแน่นหนามากๆเลยนั่นเองนะครับก็จะได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างอึดอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Arkmetta ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับมีข้อคิดเห็นยังไงกับเจ้า Arkmetta เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับให้นำเจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับไปเล่นเป็น creature สายแท้งหรือว่าสายคุมพื้นที่เป็นหลักเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมาะมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะด้วยความที่เจ้า Arkmetta เนี่ยนะครับเป็น creature ที่สามารถทานซากเนื้อซากสัตว์ได้เนี่ยนะครับดังนั้นก็เลยทำให้มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องล่าเหยื่อบ่อยๆสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็เหมาะกับการยึดพื้นที่หรือว่าการคุมพื้นที่เป็นหลักเนี่ยนะครับก็จะสามารถดึงศักยภาพของเจ้า Arkmetta ออกมาได้ค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับเจ้า Arkmetta ตัวนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ